สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่หัดขับทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำวิธีการเข้าเกียร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในแต่ละเกียร์นะครับ จากเกียร์1ถึงเกียร์5นะครับ ผมจะให้น้องสุริยานะครับ ซึ่งเป็นมือใหม่นะครับ สาธิตให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวครูให้น้องสุริยาเข้าเกียร์1นะครับเวลาเข้าเกียร์ทำยังไง เหยียบคลัตช์ให้สุดนะ
คลัตช์ให้สุดครับ
นี่คือเกียร์ว่างใช่ไหม
ครับ
เกียร์1ครับ พูดด้วยนะ จากเกียร์ว่างและดันอะไรครับ
ว่างมาดันมาซ้าย ขึ้นข้างบนครับ เกียร์หนึ่งครับ
นี่คือ โอเคพอเปลี่ยนเกียร์เสร็จมือซ้ายก็กลับมาจับที่พวงมาลัยเหมือนเดิมนะ
พวงมาลัยเหมือนเดิมครับ
โอเคแล้วก็ทำไงต่อ เท้าซ้ายค่อยๆปล่อยคลัตช์
ค่อยๆปล่อย ค่อยปล่อยคลัตช์ครับ
ช้าๆนะตอนนี้รถจอดอยู่เฉยๆใช่ไหมครับช้าๆพอเราปล่อยคลัตช์สักพักหนึ่งนะค่อยๆปล่อยออกมาอย่างช้าๆนะพอรถเคลื่อนตัวแล้วต้องหยุดเท้าซ้ายไว้ก่อน
ครับ
พอรถเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งก็ถึงจะปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดนะครับจะไปปล่อยคลัตช์เร็วๆจังหวะแรกไม่ได้นะ เพราะรถจะกระตุกดับนะครับเกียร์หนึ่งถือว่าเป็นเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุดเลยนะ การกระตุกของเกียร์หนึ่งเนี่ยแรงสุดเลยนะครับ พอ รถ เคลื่อนตัวไปแล้วนะครับปล่อยคลัตช์หมดแล้วนะเท้าขวาจึงกดคันเร่งได้ค่อยๆกดคันเร่งนะครับกดไปเรื่อยๆนะค่อยๆกดไปเรื่อยๆ พอกดคันเร่งนะครับ เสียงของเครื่องยนต์จะดังวูด นั่นแหละความเร็วโดยประมาณของเกียร์หนึ่งนะก็คือ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข็มรอบนะครับทางด้านซ้ายมือนะก็จะขึ้นมาที่ 2,500 รอบ โดยประมาณนะครับ ในการเปลี่ยนเกียร์นะเข็มรอบก็อยู่ประมาณ 2,500 ไม่เกิน 3,000 นะครับ พอได้ยินเสียงวูดปุ๊บ ได้รอบแล้ว ได้ความเร็ว 20 แล้วเปลี่ยนเกียร์2ทำยังไงเหยียบคลัตช์สุดพอเราเหยียบคลัตช์สุดปุ๊บเท้าขวา ที่เรากดที่คันเร่ง ยกไปเท้าขึ้นมาโอเคยกขึ้นมาค้างไว้นะ แล้วก็เปลี่ยนจากเกียร์1ไปเป็นเกียร์อะไร
เกียร์ว่างครับ
พักเกียร์ว่างก่อนแล้วเป็นเกียร์ต่อไปคือเกียร์
สองครับ
ว่างแล้วดันไหนต่อดันซ้าย
ซ้ายครับ
ผิดครับ ผิดครับขึ้นมาว่างใหม่ ขึ้นมาว่างใหม่ต้องดันซ้ายสุดก่อนแล้วดันลงนี่คือเกียร์อะไรครับ
เกียร์สองครับ
ถูกต้องเปลี่ยนเกียร์เสร็จมือกลับมาจับที่พวงมาลัยเหมือนเดิม เท้าซ้ายค่อยๆยก ขึ้นมาอย่างช้าๆในจังหวะของเกียร์2เนี่ยเราค่อยๆยกขึ้นมาอย่างช้าๆยกให้หมดเลยนะ พอรถเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับการปล่อยคลัตช์จะง่ายขึ้นพอยกเท้าซ้ายขึ้นมาจากคลัตช์ให้หมดแล้วเท้าขวาจึงจะกดคันเร่งได้ กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ นะครับจนเสียงเครื่องยนต์ดังวูดนะวูดเนี่ยความเร็วจะขึ้นมาที่40แล้วโดยประมาณเกียร์2นะครับความเร็วก็คือ 20-40 นะ พอความเร็วขึ้นมาที่ 40 เสียงเครื่องยนต์ดังวูดรอบก็จะกลับเข็มรอบนะก็จะกลับขึ้นไปที่ประมาณ 2,500 รอบใหม่ จังหวะนี้เราเปลี่ยนเป็นเกียร์3เลยครับเปลี่ยนเกียร์เหยียบอะไรก่อน
ชาร์จครับ
เหยียบคลัตช์ให้สุดครับ เหยียบสุดปุ๊บปลายเท้าขวานะครับต้องยกมาจับแป้นคันเร่งนะเพราะถ้าเหยียบคลัตช์สุดแล้วเท้าขวาเรายังกดที่คันเร่งอยู่ เสียงของเครื่องยนต์จะดังวืดเลยนั่นหมายความว่าเราเหยียบคันเร่งค้างอยู่นะเพราะฉะนั้นพอเหยียบคลัตช์สุดปุ๊บปลาย
ปลายเท้าขวายก
เท้าขวาต้องยกขึ้นมาจากแป้นคันเร่งทันทีนะโอเคเปลี่ยนจากเกียร์2เป็นเกียร์3ทำยังไง
ดัน มาเกียร์ว่างก่อนครับ
โอเคแล้วก็
ดันขึ้นสุดครับ
ขึ้นตรงๆเลยนี่คือเกียร์
3ครับ
มือกลับมาจับที่พวงมาลัยเหมือนเดิมนะพอเปลี่ยนเกียร์3เสร็จปุ๊บคลัตช์ก็ค่อยๆปล่อย เกียร์3การกระตุกก็จะน้อยลงไปนะครับ โอเคพอคลัตช์ค่อยๆปล่อยออกมาให้หมดปุ๊บ เท้าขวาจึงจะกดคันเร่งได้นะ โอเคพอกดคันเร่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เสียงของเครื่องยนต์ดังวูดจังหวะนั้นความเร็วจะประมาณ 60 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับเกียร์3ก็คือ
60ครับ
40-60 พอ ความเร็วขึ้นมา 60 ปุ๊บ
เครื่องยนต์จะดังวืด
เสียง วูดโอเคแล้วก็เข็มรอบก็จะกลับขึ้นไปที่ประมาณ 2,500 รอบไมล์เปลี่ยนเป็นเกียร์4
เท้าซ้ายดันขาลงครับ
เหยียบแล้วก็ เหยียบคลัตช์ให้สุดปุ๊บพอเหยียบคลัตช์สุดติดฝาผนังนะ
ครับ
เท้าขวานะครับยกไปเท้าขึ้นมาจากแป้นคันเร่งพอยกปุ๊บเปลี่ยนจากเกียร์3เป็นเกียร์4ทำไงจากเกียร์3 ผลักลงมาเป็นเกียร์อะไรก่อน
ยก ที่สามลงมา ว่างครับ
วางก่อนแล้วก็ ลงตรงๆเลยนี่คือเกียร์
ครับ 4ครับ
มือก็กลับไปจับที่พวงมาลัยใหม่คลัตช์ค่อยๆปล่อยออกมาอย่างช้าๆนะครับปล่อยมา เกียร์4การปล่อยคลัตช์ก็จะง่ายขึ้นกว่าเกียร์3เพราะการกระตุกนะครับหรือกำลังของเกียร์4จะน้อยกว่าเกียร์3ปล่อยคลัตช์จะง่ายขึ้น โอเคพอปล่อยคลัตช์หมดปุ๊บเท้าขวาก็กดคันเร่งเบาๆโอเคนะพอกดคันเร่งปุ๊บเสียงของเครื่องยนต์ดังวูดนะความเร็วณตอนนั้นประมาณ80กิโลเมตรนะ ก็คือเกียร์4ความเร็วคือ 60-80 พอความเร็วได้ประมาณ80เสียงของยนต์ดังวูดเข็มรอบก็จะขึ้นมาที่ 2,500 รอบไมล์เปลี่ยนเป็นเกียร์อะไรต่อไปเกียร์สุดท้ายแล้ว เป็นเกียร์อะไรเอ่ยเกียร์5ใช่ไหมเหยียบคลัตช์สุดใช่ไหมเหยียบคลัตช์สุดติดฝาผนังปุ๊บ
ครับยกครั้งในสุดครับ
ปลายเท้าขวายกมาจับแป้นคันเร่งปุ๊บ จากเกียร์
ดันมาขวา
4ก็ขึ้นมาเป็นเกียร์ว่างก่อนแล้วก็ดัน
ว่างก่อน ขวาครับ
ขวาสุดแล้วก็ดัน ขึ้นถูกต้องครับเอาแล้วก็มือซ้ายก็กลับมาจับที่พวงมาลัย ปล่อยอะไรก่อนปล่อยคลัตช์เกียร์5เราจะปล่อยคลัตช์ได้ง่ายที่สุดเลยเพราะกำลังของเกียร์5น้อยสุดนั่นหมายความว่าการกระตุกก็จะน้อยสุดตามนะครับพอคลัตช์ปล่อยขึ้นมาให้หมดแล้วปุ๊บ
ชาร์จ
เหยียบอะไร
คันเร่งครับ
เหยียบคันเร่งนะครับเร่งเบาๆนะครับก็เกียร์5ก็คือ80กิโลเมตรขึ้นไปความหมายก็คือว่า จะเป็น90 100 110 120อะไรได้หมดเลยตามที่เราต้องการนะครับ แต่เมื่อใดที่เราขับรถเร็วก็ต้องระวังมากขึ้นด้วยนะครับเพราะยิ่งรถเร็วเท่าไหร่ อันตรายนะครับ ก็จะมากขึ้นตามนะครับโอเคนี่ก็คือเกียร์5นะครับโอเคนะเอาละก็พักกลับมาพักเป็นเกียร์ว่างใหม่ครับน้องสุริยา เหยียบคลัตช์ให้สุดปุ๊บยกคันเร่งถูกต้อง ยกไปเท้า ออกมาจากแป้นคันเร่งแล้วก็พักเกียร์ว่าง เช็คเกียร์ว่างหน่อยยกซ้ายยกขวานะเกียร์ว่างเราจะยกซ้ายยกขวาได้เยอะนะครับเพราะว่า ทางเดินของเกียร์นะครับจากเกียร์ว่างเนี่ยไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเกียร์ว่างเนี่ยเราจะโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะนะแต่ถ้าเป็นเกียร์อื่นนะครับเราจะโยกซ้ายโยกขวาได้น้อยสมมติตอนนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราผลักขึ้นไปตรงๆผลักขึ้นไปตรงๆนี่คือเกียร์อะไร
เกียร์สามครับ
ลองโยกซ้ายโยกขวาดู ยกซ้ายยกซ้ายยกขวายกดูยกมือครับยกหัวเกียร์โอเคไหมยกได้น้อยไหม
ได้น้อยครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเกียร์อื่นๆเนี่ยจะโยกซ้ายโยกขวาได้น้อยนะครับเพราะช่องเขามีอยู่แค่นิดเดียวผลักเกียร์ว่างใหม่ ยกซ้ายยกขวาเห็นไหมเกียร์ว่างเราจะโยกได้เยอะเพราะว่าช่องทางเดิมเขานี่ไปได้หมดเลยตั้งแต่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์ถอยหลังนะโอเค เกียร์ว่างเสร็จแล้วปุ๊บ เท้าซ้ายปล่อยออกมา โอเคนะครับนี่คือวิธีการเข้าเกียร์นะครับแล้วก็วิธีการเพิ่มความเร็วในแต่ละเกียร์นะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ดูแล้วนะครับลองไปทำดูได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับ